ในดวงตาของเธอ เห็นฉันเป็นใคร
ผอ ผอเมื่อคืนนี้ จัดซะเต็มเหนียวเลยผอฮะ นั่งกินถั่วดำกันทั้งคืน ผอบอกว่าถั่วดำมีประโยชน์ แต่ผอเขาก็ดูเป็นห่วงแล้วนะ เขาไม่อยากให้เราท้องอ่ะ เราว่าเรากินยาธาตุไปสักหน่อยดีกว่า เชี่ย เอาละ แค่นี้ฉันก็ไม่ท้องละ ไม่ท้องอืดท้องเฟ้อละผอ.ก็สบายใจได้ ช่วงนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันอยากกินแต่ของเปรี้ยวๆนะ นางเอกเวลารู้สึกอย่างนี้นี่มันท้องชัดๆเลย อ้วกอ้วกอาเจียนอาเจียนเอามาแล้ว วิทยาศาสตร์ช่วยเราได้ ฉันจะพิสูจน์การตั้งครรภ์ด้วยกระดาษลิตมัสนี่นะ ขอไปฉี่หน่อย ขอไปทดสอบหน่อย ชัดเลย สีแดงชัดๆเลยวะ เราเป็นเด็กชอบเรียนวิทยาศาสตร์รู้เลย ถ้ากระดาษลิตมัสเป็นสีแดง มาแล้ว ท้องแล้ว ฮัลโหลผอ.คะ วันนี้เราเจอกันหน่อยนะคะ ตามมีข่าวดีจะบอกผอ.ค่ะ ค่ะ
อีนางมดตาอยู่ไหน
คุณนพนภามาหามดตามธุระอะไรเหรอคะ
ไม่ต้องมาถามเลยนะ แกก็รู้ว่ามันแอบเป็นเมียน้อยผัวฉัน แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะบอก คอยดูนะ ฉันจัดการกับนางมดตาเสร็จเมื่อไหร่ จะกลับมาโกนจอนแกให้เกลี้ยงเลย
คุณพี่คะขนหน้าแข้งมันด้วย
ขนหน้าแข้งแกด้วย
เออ มดตาลาไปต่างประเทศนะคะอีกกว่าเดือนนึงจะกลับอะค่ะ
ผอ.ผอ.คะ
มันนี่เลยนะนางมดตา มันนี่เลยนะนางตัวดี แกกล้าแย่งผัวฉันเหรอฮะ
คุณนมนภา
นี่มันสร้อยไข่ไก่ของฉันนี่
ผอ.เขาซื้อให้ฉันนะคะ
หน้าเละอะ ซื้อให้แกอย่างนั้นเหรอฮะ รู้ไว้นะว่าสร้อยไข่ไก่นี่มันเป็นของฉัน มันขโมยไปจากฉัน มันหายไปนานแล้ว จับมือใครดมก็ดมไม่ได้ที่แท้ ก็มาอยู่ในมือที่เหม็นเน่ากินน้ำเหลืองแกนี่เอง แกอยากจะขยายพันธุ์มากแล้วก็ ฉันว่าแกแบ่งเซลล์ก็ได้มั้งฮะ เร็วเร็วมากันทั้งคู่ รู้ไว้นะว่าไอ้ผู้ดีเก่านั่นน่ะ เงินที่แกอมในปากเนี่ยยังมากกว่าที่มันมีเลย
ฉันไม่เคยต้องการอะไรจากเขา เขารักฉัน เขาไม่เคยรักคุณเลย
รักอย่างนั้นเหรอรักอย่างนั้นเหรอรักจนฉันมากใช่ไหม รักฉันมากใช่ไหม บอกมันไปสิบอกมันสิว่าคุณรักมัน จะให้ฉันบอก ฮะ
ผอ.
เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง ว่าเวลาผู้ชายมันถูกผีสิงอ่ะมันก็หน้ามืดเหมือนกันทุกคนแหละอีหน้าโง่ แล้วรู้ไว้นะ ว่าผอเนี่ย มันย่อมาจากผีอำ
อย่ามายุ่งกับมดตานะครับ แค่นี้หน้าเขาก็เละแล้ว ตา คุณมดตาไปเลยครับอย่าถ่ายครับอย่าถ่ายครับคุณมดตาไปเลยครับ แค่นี้หน้าเขาก็เละพอแล้ว อย่าถ่ายครับ คุณตาครับ ผมว่าคุณตายังไม่สายนะครับ ถ้าคุณตาจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน
ที่ผ่านมา
คนที่เขาพร้อมดูแลคุณตาครับ
ฉันไม่แน่ใจ
มันสายเกินไปสำหรับตาแล้วล่ะค่ะ
ว่าจะคิดอย่างไร กับฉัน
ตาถลำลึกเกิ่นกว่าจะแก้ไขอะไรได้แล้วล่ะค่ะ
ที เป็นในแบบนั้นเธออาจสนใจ แต่ภาพแค่ข้างนอกกาย จะน่าดูคล้ายกับใคร ที่เธอมีใจเป็นคนที่เธอฝัน
นางมดตา แกนี่มันร้ายนักนะ สิ่งที่ฉันทำกับแกเนี่ยมันยังไม่สะสมเท่ากับสิ่งที่แกทำกับฉัน คอยดูนะ ฉันจะต้องหาทางจัดการกับแก ฮัลโหล ฉันมีเรื่องอยากให้แกจัดการหน่อย <laughs> อุ้ย ร้านแก๊สเหรอคะ ขอโทษค่ะโทรผิด เบอร์มันก็ถูกแล้วนี่นะ ฮัลโหล 087 Play Channel หรือเปล่าคะ ฉันมีเรื่องอยากให้แกจัดการหน่อย <laughs>
เออ เออ โอ้ ดีนะที่หาทันไม่งั้นลาดก่อนแน่กู
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าผอ.เขาไม่รักฉันน่ะ ถ้าเขาได้รู้ความจริงว่าฉันท้อง เขาต้องดีใจมากแน่ๆ วันนี้ฉันจะรีบไปบอกความจริงกับผอ.
บ้านอยู่ไหนจ๊ะน้องสาว
อย่านะ
เดี๋ยวนี้กับพี่ก่อน
อย่า
เดี๋ยวพี่พาไป พี่พาไปดู
อย่า
อยู่นี่แล้ว
อย่า อย่า
เสียงใครร้องอ่ะ อย่าเฮ้ยทำอะไรคุณมดตา ออกไปเลย คุณมดตาเป็นไรไหมครับ
คุณวีกิจ
คุณมดตาเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณวีกิจ คุณก็ไม่น่าเข้ามาห้ามเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ฉันหมายความว่าฉันขอบคุณมากนะที่มาช่วยตาไว้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเขาคงตกใจหน้าคุณมดตาด้วยแหละครับเขาเลยวิ่งหนีไปแล้ว
ฉันไม่แน่ใจ
เพราะว่าเนี่ยขนจมูกยาวมาด้วยครับคุณมดตาครับ
โอ้ย
ว่าจะคิดอย่างไร
จริงเหรอคะ
ครับ
เอ้ย
กับฉัน
คุณวีกิจตาต้องรีบ่ไปแล้วนะคะ
ที เป็นในแบบนั้น
เดี๋ยวให้ผมไปส่งดีกว่าคุณมดตา
ไม่เป็นไรค่ะตามีธุระจริงๆตาไปก่อนนะ
เธออาจสนใจ
เฮ้ย
คะ
คุณมดตาครับ
แต่ภาพแค่ข้างนอกกาย จะน่าดูคล้ายกับใคร ที่เธอมีใจเป็นคนที่เธอฝัน
เมื่อกี้ก็ยังท้องไม่โตขนาดนี้แต่ว่าเดินมาแป๊บเดียว ลูกเราโตเร็วขนาดนี้ เอาล่ะ ได้การล่ะ จะเอาเรื่องนี้ไปบอกผอ. ถ้าผอ.รู้ว่าเรามีลูกด้วยกันผอ.ต้องดีใจมากแน่เลยอ่ะ
เป็นไงคะลูก อยากกินอะไรล่ะคะอยากกินอะไรก็บอกคุณแม่สิคะ ทำไมลูกไม่พูดไม่จา โกรธอะไรคุณแม่ ฮัลโหล ฮะ นี่แกข่มขืนมันไม่สำเร็จอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ หน้าตามันน่ากลัวจนแกไม่กล้าข่มขืนมันนะ แกไม่ต้องพูดกับฉัน ไปไหนมา
อ้าว
นี่คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณไปหานางเมียน้อยหน้าผีนั่นน่ะ คุณอะเอาเวลามาดูสภาพลูกดีกว่าไหม
ใจเย็นใจเย็น
ฮะเนี่ยมันเป็นเด็กมีปัญหาไปแล้วพูดอะไรมันก็ไม่พูดกินอะไรมันก็ไม่กินคุณดูสิมันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าพ่อมันอะเอาเวลาไปหานางเมียน้อยสาวๆสวยๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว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 เอาจริงๆนะ สวยก็ไม่สวยสาวก็ไม่สาวยังไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่รู้ละ
โห นภา คุณก็รู้อยู่ว่าผมน่ะรักคุณคนเดียว ไอ้มดตานั่นน่ะ ผมเห็นแค่เขาเป็นของเล่น ไม่ได้คิดอะไรจริงจังซะหน่อย ผมรักคุณคนเดียวจริงๆนะ
จริงเหรอ
จริง โหนภา
ชัดเลยผอ.เห็นเราเป็นของเล่นซะละ ไม่อยู่แล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่รู้กัน ยืนใกล้ขนาดนี้เขาไม่ได้ยิน ไปแล้วผอ.ไม่รักมดตา เอ้ย ออกมา ทำไมผอ.ถึงไม่รักตาเลยผอ.โทรศัพท์มา ไม่ได้อะไรนะ ไปรับโทรศัพท์ อ๋อ ไม่รู้ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลยายตาเหรอ
ค่ะแม่
นี่ฉันโทรมาจะถามว่าพี่นินน่ะเขามาหาแกแล้วหรือยัง พี่เขาบอกว่าเขาจะกลับจากต่างดาววันนี้ เขาบอกว่าก่อนเข้าบ้านน่ะเขาจะแวะมาหาแกก่อน เขามาถึงแล้วหรือยัง
ยังเลยค่ะแม่
โอ๊ย อ่ะเอางี้ละกันถ้าเขามาแล้วอ่ะแกก็บอกเขาด้วยนะว่าฉันน่ะคิดถึงมากแล้วแกก็ดูแลเขาให้ดีๆด้วยปรนนิบัติเขาหน่อยแล้วก็หัดเอาอย่างเขาซะบ้างนะเขานั่นได้ไปถึงต่างดาวแต่แกน่ะได้ไปแค่กรุงเทพก็หรูละอะไรก็สู้เขาไม่ได้สักอย่างทั้งหน้าตาหัวก็ไม่ดี นี่ดีแต่ว่าไม่ทำเรื่องขายหน้าให้ฉันอย่างเดียวเท่านั้นแหละนอกนั้นน่ะไม่ได้เรื่องแค่นี้แหละฉันจะดูละครต่อ
แม่ค่ะแม่ ก็ได้ ตาจะไม่ทำให้แม่ต้องอับอายขายขี้หน้าอีกต่อไป สวัสดีค่ะผอ.เจนภพหรือเปล่าคะ ดิฉันมดตาพนักงานใหม่ค่ะ
อันนี้เนี่ยนะเป็นโบที่ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยนะดูสิ โอ้โห ดอกไม้นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ ผมซื้อมาให้มดตาคนเดียวเลย นี่ วันนี้ผมเนี่ยมีของขวัญมาให้ด้วยนะ เป็นสร้อยจากทะเลอันดามันเชียวนะ
โหสร้อยไข่มุกเหรอคะ
นี่ สร้อยไข่ไก่จ้ะ เบอร์0เชียวนะ
นี่มันสร้อยไข่ไก่ของฉันนี่
ผอ.เขาซื้อให้ฉันนะคะ
ซื้อให้แกอย่างนั้นเหรอฮะ
ว่าผมน่ะรักคุณคนเดียว ไอ้มดตานั่นน่ะ ผมเห็นแค่เขาเป็นของเล่น ไม่ได้คิดอะไรจริงจังซะหน่อย
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตน แต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่เธอคาดฝันอยากรู้ ที่ยังรักกันยังต้องการ หรือร่างรักกันไป